สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเวลา ครับ เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญและอาคาร ครับในกลุ่มงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ครับในจังหวัดอำนาจเจริญนี่ครับเป็นพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีการศพที่ได้รับ พระราชทานครับมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้มาเป็นประธานมีนายวิสุทธิ์ดวงศรีมาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมข้าราชการพนักงานและก็ครับประชาชนได้มาร่วมและก็มีสภาวัฒนธรรมครับ คุณพ่อไพศาล อาถขันธ์และท่านสจวิชัยตลอดท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีการศพที่ได้รับ พระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็จะทำครับขึ้นทุกปีทุกๆปีนี่ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นได้ว่าพิธีนี้ก็เป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งวันนี้สำนักข่าวในท้องถิ่นเราก็ได้มานำเสนอจะเห็นได้ว่าครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านก็ได้ มา เป็นประธานในพิธีนี้ครับก็จะ ทำพิธี นี้ครับเป็นพิธี ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมครับทุกจังหวัดก็จะได้มีพิธีนี้ครับจะทำขึ้นตามประเพณีสืบกันมานานครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่านี่แหละครับ ก็มีเครื่องบูชามีผลไม้มี ครับเครื่องอาหารหวานคาวโอ้ ครบนี่ครบครับท่านผู้ชมครับครบเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้มาครับร่วมพิธีกรรมนี้
คุณธรรมทั้งหลายตลอดกาล ขออัญเชิญเทพทั่วทิพยสถานดังกล่าวนั้น จงพร้อมกันเสด็จลีลาศสโมสรสันนิบาตณโรงพิธีนี้เถิด สาธุสันตุเต สิทธิสังฆามหาลาภังสัพพสุขังภวันตุเตนะโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังปรมังสุขังอาทิเตโชชัยไตรตึงทั่วโลกธาตุเสด็จมาให้ประสิทธิ์แก่ข้าขอมากันจันไรอย่าได้มีเลยนะโมธัมมายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังปรมังสุขังอาทิเตโชชัยไตรตึงทั่วโลกธาตุเสด็จมาให้ประสิทธิ์แก่ข้าขอมากันจันไรอย่าได้มีเลยนะโมสังฆายะสิทธิกิจจังมาให้ประสิทธิ์แก่ข้าขอมากันจันไรอย่าได้มีเลยสาธุอุกาสะอุกาสะ ข้าพเจ้าจะขอเป่าประกาศอัญเชิญเทวราชสุราริศอันสิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องชั้นสักคาลัยเทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตเทเวศอันเลืองฤทธิ์ มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวรวิรัต เป็นสัตบุรุษมีพระรัตนประเสริฐสุดเป็นสรณะเครื่องกำจัดไกลอุปัตถววิบัติเหตุในทิพยนิเวศภูมิมณฑล เบื้องบนเวหานภากาศทั่วทุกแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่น มีหทัยอันชุ่มชื่นคิดขนขวายในคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาล ขออัญเชิญเทพทั่วทิพยสถานดังกล่าวนั้น จงพร้อมกันเสด็จลีลาศสโมสรสันนิบาตณโรงพิธีนี้เถิด